เงินสมทบ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย1 3 5 0บาทนะครับจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่คลิปนี้เราไปคำนวณกันนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์ like, กด Subscribe เป็นกำลังใจหน่อยและคอมเมนต์นะครับแชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้าน ให้ท่านนะครับได้นะก่อนอื่นนะครับเราต้องรับรู้รับทราบก่อนว่าเงินกรณีชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่30ธันวาคม2541เป็นต้นไปก่อนหน้านาั้นสำนักง,งานประกาศสังคมไม่ได้มีการเลเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดนะครับดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่30ธันวาคม2541เป็นต้นไปนั่นเองนะครับก็เท่ากับว่าณปัจจุบันประมาณ24ปี เงินบำนาญชรา,าภาพจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ180เดือนสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนอายุครบ55ปีจะได้รับบำนาญชรา,าภาพ1ะ2 0ของค่าเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า180เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราบำนาญชรา,าภาพขึ้นอีกร้อยละ1 5ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก12เดือนนั่นเองนะครับยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นด้วย ตัวอย่างที่1น,นะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา35ปีจํานวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย1 3 5 0บาทนะครับส่วนเกินจาก180เดือนคิดอย่างนี้35ปีล15เท่ากับ20ปีส่วนเกินสุดคํานวณ1.5คูณ20เท่ากับ30%ที่จะได้เพิ่ม20%เเดิมบวก30%ที่จะได้เพิ่มเป็น50% 50ของ13,500บาทเท่ากับเงินบํานาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ5,175บาท ตัวอย่างที่2นะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา30ปีจํานวน60เดือนสุดท้ายเฉลีย่ย1350บาทส่วนเกินจาก180เดือนคิดดังนี้30ปีลบ15ปีเท่ากับ15ปีส่วนเกินสูตรคํานวณ1.5คูณ15เท่ากับ22.5%ที่จะได้เพิ่ม20%เดิมบวก22.5%ที่จะได้เพิ่มเป็น42.5% 42.5%ของ1,350บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะรับต่อเดือนคือ4,399บาท ตัวอย่างที่3นะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา25ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลีย่ย1 3 5 0บาทส่วนเกินจาก180เดือนคิดดังนี้25ปีลบ15ปีเท่ากับ10ปีส่วนเกินสุตรคำนวณ1.5คูณ10เท่ากับ15%ที่จะได้เพิ่ม20%เดิมนบวก15%ที่จะได้เพิ่มเป็น35% 35%ของ1 3 5 0บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ3,623บาท ตัวอย่างที่4นะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา20ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย1 3 5 0บาทนะครับส่วนเกินจาก1 8 0เดือนคิดดังนี้20ปีลบ15ปีเท่ากับ5ป,5ปีส่วนเกินสุดคำนวณ1.5คูณ5เท่ากับ7.5%ที่จะได้เพิ่ม 20%เดิมบวก7.5%ที่จะได้เพิ่มเป็น27.5% 27.5%ของ1350บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ2,846บาทตัวอย่างที่5นะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา15ปีจํานวน60เดือนสุดท้ายเฉลีย่ย1350บาท20%ของ1350บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ2,700 0บาทนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูตารางกันครับมา อันนี้คือตารางของฐานเงินสมทบ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย1,350บาทเป็นตารางภาพรวมนะครับจนถึง35ปีเลยนะครับเรามาดูตารางนะครับไร่แต่ละปีกัน16ปีนะครับทรง16ปีได้2,225บาททรง17ปีได้2,381บาททรง18ปีได้2,536บาททรง19ปีได้เงินบำนาญ2,691บาท ส่ง21ปีได้เงินบำนาญ3,200บาทส่ง22ปีได้เงินบำนาญ3,157บาทส่ง23ปีได้เงินบำนาญ3,312บาทส่ง24ปีได้เงินบำนาญ3,467บาทส่ง27ปีได้เงินบำนาญ3,778บาทส่ง27ปีได้เงินบำนาญ3,933บาทส่ง28ปีได้เงินบำนาญ4,088บาทส่ง29ปีได้เงินบำนาญ4,244บาท ส่ง31ปีได้เงินบำนาญ4,554บาทส่ง32ปีได้เงินบำนาญ4,709บาทส่ง33ปีได้เงินบำนาญ4 8 6 5บาทแล้วก็ส่ง34ปีได้เงินบำนาญ5,20บาทนะครับโดยประมาณนะก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ฉลาภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบ ทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ w w w s s o g o t h สนะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงราข้อชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตาา33ส่ง งวดละเท่าไรส่งเงินสมทบเท่าไรนะครับเข้าไปดูได้เลยแล้วก็บัาเน็ตตอนนี้นะครับมันเท่าไร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไรนะครับหรือเข้าไปดูประวัติการใช้ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรืออย่างวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้นประโยชน์พวกนี้นะครับผู้กันตัวทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัครสมาชิกโดยใช้รหัสแบบประจำตัวประชาชนของทุกทท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR code ที่อยู่ทั้งหน้าจอน,นี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน แอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิทประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิทประโยชน์มาตรา333940วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา39มาตรา40การเบิกสิทธิทประโยชน์ช่องทางการชําระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆน,น,นะครับหน,หน้าจอจะเป็นอย่างนี้น,นั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลยนะครับก่อนจากการน,นะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์ comment สอบถามคอมเมนต์ comment แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับประสบการณ์ของท่านๆนนะครับคำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ